สวัสดีค่ะนักเรียน ในคลิปวิดีโอนี้ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะคะครูก็จะมาเฉลย แบบฝึกหัดในอัตราเร็วของคลื่นหน้าที่ 7 นะคะ ก่อนอื่นเลยขอทบทวนอัตราเร็วของคลื่นสักหน่อยนะคะ ตั้งแต่เราเรียนม.4 มาเนี่ยอัตราเร็วของเราจะมีค่าเท่ากับ s ส่วน t อันนี้ก็คือสูตรสมการกรณีที่ความเร็วของเราคงที่เนาะ โอเค แต่คลื่นของเราไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรง คลื่นของเราเคลื่อนที่เป็นรอบๆ ระยะทางที่คลื่นเคลื่อนที่เป็นรอบๆ เราจะเรียกว่าแลมดา เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจาก s ของเรานะคะ กลายเป็นแลมดานั่นเอง อย่างที่บอกคลื่นเคลื่อนที่เป็นรอบๆ เวลาเราจับเวลาเราจะเรียกว่าคาบเวลา นักเรียนคะ คาบเวลามีความสัมพันธ์กับความถี่ของเราก็คือ t เท่ากับ 1 ส่วน f เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนจากคาบเป็นความถี่ได้ เราก็เลยได้เป็น f แลมดา นี่คือที่มาของสูตรสมการอัตราเร็วของคลื่น นะคะ เราจะใช้สูตรนี้ในการแก้โจทย์ปัญหาค่ะ โอเค เรามาวิเคราะห์กันเลยนะคะ ในข้อนี้นะ เขาบอกว่า คลื่นผิวน้ำผ่านเสาที่ปักอยู่ในน้ำด้วยความเร็ว 2.8 เมตร นักเรียนคะ ตัวนี้สัญลักษณ์ก็คือ v ค่ะ และมีสันคลื่นอยู่ห่างกัน 5 เมตร นักเรียนคะ ระยะห่างระหว่างสันคลื่นหรือว่าระยะห่างระหว่างท้องคลื่นตรงนั้นก็คือเจ้าแลมดาของเรานั่นเอง ระดับน้ำที่เสากระเพื่อมขึ้นลงด้วยความถี่เท่าใด นั่นคือสิ่งที่โจทย์ต้องการหา ก็คือความถี่ค่ะ ทีนี้การวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้ว สิ่งต่อมาก็คือขั้นตอนในการเลือกสูตรว่าเราจะใช้สูตรไหน นักเรียนคะ โจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงตัวแปรไหนให้หนู mark ไว้เลย แล้วหนูจะรู้ว่าเราจะต้องเลือกใช้สมการไหนในการคำนวณ ข้อนี้พูดถึง v mark v ไว้ก่อน ข้อนี้พูดถึง lambda mark ไว้ก่อน และข้อนี้ต้องการหาความถี่ก็ mark ไว้เลย ดังนั้นเราก็เลยเลือกสมการสีส้มตรงนี้ได้เลยนะคะ จากสมการ v เท่ากับ f lambda โจทย์ต้องการหา f เราก็แค่ย้ายสมการ จะได้ f มีค่าเท่ากับ v ส่วนด้วย lambda นะคะ นักเรียนก็แทนค่าได้เลย v ของเราคือ 2.8 เมตรต่อวินาทีหาร แลมดาของเราก็คือ 5 เมตร นักเรียนคะ ตัวแปรหารไม่พอหน่วยก็ต้องหารด้วยนะ อย่าหารแค่ตัวแปรนะคะ 2.85 หาร 5 จะเท่ากับ 0.56 ทีนี้เมตรกับเมตรตัดกันใช่ปะ มันเหลือแค่อะไรนี่ มันเหลือแค่อะไร มันเหลือแค่ 1 ส่วน s ถูกไหมคะ ซึ่ง 1 ส่วน s ของเรา เราสามารถย้ายขึ้นไปข้างบนนะคะได้โดยเป็น s กำลังลบ 1 เพราะฉะนั้นหน่วยของความถี่มีค่าเป็น 1 ส่วนวินาที หรือมีค่าเป็นวินาทีกำลังลบ 1 หรือมีค่าเป็นเฮิรตซ์ก็ได้ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อสอบเข้ามหาลัยบางปี บางรุ่นเขาอาจจะใช้ในหน่วย s กำลังลบ1อาจจะใช้ในหน่วย1ส่วน s หรือใช้ในหน่วยเฮิรตซ์ก็ได้ ซึ่ง 3 หน่วยนี้เป็นหน่วยของความถี่ทั้งหมดเลย นะคะ โอเค ต่อมามาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ของเรานั้นสิ่งที่เขาพูดถึงมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ใบไม้ลอยในน้ำเมื่อมีคลื่นผ่านจะกระเพื่อมขึ้นลง 15 รอบ มาร์กไว้ก่อน ในเวลา 0.5 วินาที และสันคลื่นห่างกัน 2 เมตร อย่างที่บอกถ้าระยะห่างระหว่างสันคลื่นหรือว่าท้องคลื่น ตรงนี้ก็คือเจ้าแลมดาของเรา อัตราเร็วในน้ำในขณะนั้นเป็นเท่าไหร่ อัตราเร็วคลื่นในน้ำขณะนั้นเป็นเท่าไหร่ เขาต้องการหา v ต้องการหา v ซึ่งสูตรสมการของ v ก็คือ v เท่ากับ f lambda v เท่ากับ lambda ส่วนคาบ ใช้สูตรไหนก็ได้ ทุกคน เรามีหน่วยคำว่ารอบ เรามีหน่วยคำว่าวินาที ดังนั้นเราสามารถที่จะหาความถี่ก็ได้ หรือหาคาบก็ได้ แล้วแต่พวกเราเลยนะคะ ถ้าครูดูตอนนี้ในความถี่ คำนิยามของความถี่ก็คือเอาจำนวนรอบหารด้วยเวลา ถ้าคาบก็คือเอาเวลาหารด้วยรอบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเราจะสามารถได้ทั้งคาบได้ทั้งความถี่ แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ให้มานะ แค่ครูทบทวนเฉยๆ เขาไม่ได้ถาม แต่ครูทบทวนให้พวกเรานะคะ รอบของเราโจทย์ให้มาคือ 15 รอบ ส่วนเวลาก็คือ 0.5 วินาที ครูใช้เป็น second เลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ 5 นะ second คือ s แต่ถ้าเป็นคาบเวลาก็คือเอา 0.5 วินาที ของเราหาร จำนวนรอบนะคะ ก็ได้ นะคะ ถ้าเราเอาความถี่ ก็ได้ หรือเราจะเอาคาบก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหน หรือ ถ้าเป็นครู ครูจะแทนค่าให้หมดก่อน นะครูจะแทนค่าให้หมด หมายความว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีของครูนะ แต่ถ้าหนูถนัดเอาทีละตัวก็ได้หาความถี่ออกมาก่อนก็ได้ แล้วค่อยแทนค่าก็ไม่ผิด นะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างในเวอร์ชันของครูแล้วกันเนาะ v ของเราเท่ากับ f lambda เลือกเอา f lambda แล้วกัน มันไม่ได้เป็นส่วนเศษส่วนมันจะดูยากนะคะ มันจะย้ายคำสมการยากนิดหน่อยนะคะ แต่เราอยากเพื่อความรวดเร็วเนาะ f ของเราก็เปลี่ยนเป็นรอบ ต่อเวลา คูณกับอะไร คูณกับแลมดาแน่ แล้วเราก็ค่อยแทนค่าก็ได้ นะคะ แทนค่าครั้งเดียวพูดง่ายๆ รอบของเราคือ 15 รอบ นะคะ ส่วนเวลาของเราคือ 0.5 ส่วนแลมดาให้มาคือ 2 นะคะ เราจะได้ 15 คูณ 2 หารด้วย 0.5 เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ v ออกมาเป็น 60 เมตรต่อวินาที เก็ตนะคะ แล้วก็ในส่วนข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ จะคล้ายๆกับข้อที่ 2 คลิปนี้อธิบายแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ